กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าช่วงนี้นะครับเราจะมาติดตามเรื่องของโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทกันเลยนะครับในหลาย
ค่ะ
ๆ ประเด็นในหลาย ๆ มุมมองนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงความชัดเจนไปนะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว แต่แน่นอนนะครับว่าจนถึงวันนี้เองก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นในหลากหลายมุมนะครับทั้งมุมที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มุมที่อาจจะเห็นต่างนะครับเพราะว่าเป็นห่วงในหลาย
ค่ะ
ๆ มิติที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างวันนี้เองนะครับก็มีผู้ที่ไปยื่นเรื่องนะครับทั้งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและที่กกตนะครับขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
อืม
เริ่มกันที่คนแรกก่อนเลยนะครับคุณศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนะครับได้เข้าไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้พิจารณาการเสนอเรื่องต่อไอพิจารณาเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่รัฐบาลจะออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท เพื่อนำไปใช้ในโครงการแจกเงิน Digital Wallet ว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ประกอบพรบวินัยการเงินการคลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ห้าสิบสาม หรือไม่ พร้อมกับบอกนะครับว่าจะไปร้องทุกข์กับหน่วยงานเพื่อให้มีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ รวมทั้งเรื่องจริยธรรมอีกด้วยครับ
ค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะก็คือนายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรไปยื่นหนังสือต่อกกต.หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนโยบาย Digital Wallet เนี่ยนะคะ โดยบอกว่าไม่เหมือนกับตอนที่ยื่นนโยบายต่อกกต.ตอนแรก
อืม
นายสนธิยานก็เลยเออมองตั้งข้อสังเกตว่าการที่พรรคการเมืองส่งนโยบายต่างๆไปให้กกต.ตรวจสอบเนี่ย กกต.จะต้องตรวจสอบพิจารณาอย่างชัดเจนว่านโยบายของพรรคนั้นทำได้หรือไม่ได้
และเมื่อยื่นไปแล้วหากไม่เป็นไปตามที่พรรคการเมืองนั้นมีการอธิบายเอาไว้ก็เท่ากับว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่มีการแจ้งต่อกกต.ทั้งนี้นะครับหากได้รับเหตุผลจากกกต.ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมายหรือเป็นกระบวนการที่พอใจก็จะไม่ไปยื่นต่อที่ปปช.ครับ